ลืมใครไม่ได้ ก็ไม่ต้องลืม โค้ชไม่ได้บังคับ แต่ต้องจำให้ได้ ว่าเขาไม่รัก ไม่ใช่สิ เขาไม่เลือก เอ๊ะ หรือว่าเขาไม่อยากไปต่อ เขามีคนอื่น จะเหตุผลอะไรก็ช่าง แค่จำไว้ว่าเขาไม่ได้ต้องการไปต่อกับเรา และมีคนชอบถามว่าทำยังไงจะ move on ได้ง่าย เอาเป็นว่าถ้าเรายอมรับความจริงได้จริงๆเมื่อไหร่ เราจะไปต่อได้ไวมาก เพราะเมื่อเรายอมรับความจริงด้วยนานาเหตุผลอะไรต่างๆนานาทั้งปวงนะ เราก็จะรู้เลยว่าต่อจากเนี้ย มันก็เป็นการยื้อ เป็นการรั้ง เป็นการเรียกร้อง มันจะดีกว่าไหมอะความรัก <coughs> ความรักความสัมพันธ์ เขาหยิบยื่นให้ โดยที่เราไม่ต้องร้องขอและเขาเต็มใจ ดังนั้นแปลว่าการที่อยู่กับเรา ใช้เวลาร่วมกัน เลื่อนยกระดับความสัมพันธ์จับมือกันไปต่อหรือใดๆ เขาเต็มใจเขายินดี ถูกไหมคะ รักกันเลือกกันมันไม่ยากค่ะ รักแท้ก็ไม่แพ้อะไร แพ้ไม่รัก หรือแพ้ไม่รักแล้ว แพ้รักไม่มากพอ ไม่ได้รักเราคนเดียว แต่เราอะค่ะ คนฟัง รักตนเองเยอะๆค่ะ เยอะอย่างที่สุด จนรู้ว่ารักแบบเนี้ยคือรักที่จริงใจ รักแท้จริง รักอย่างไร้เงื่อนไข รักที่ดีต่อใจ ไม่บั่นทอนใจเป็นยังไง เราก็จะรักผู้อื่นได้ดี แล้วเราก็จะมองเห็นได้ชัด ว่าใคร พร้อมจะไปต่อกับเรา ใครรักเราแบบไหน